ก็ยังมีแนวคิดอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะ เช่น ทฤษฎีทางลาดภายในตัวพีระมิด หรือ internal ramp ที่สถาปนิกฝรั่งเศสชางเปียอูแดงเสนอไว้
อ๋อ ที่ว่าสร้างทางลาดวนอยู่ข้างใน
ครับ หรือแนวคิดเรื่องการใช้เครื่องจักรกลบางอย่าง ช่วยยกหิน หรือบางทีก็ไปถึงแนวคิดแฟนตาซีหน่อย ๆ เรื่องเทคโนโลยีจากต่างดาวอะไรแบบนั้น
แล้วในมุมมองของนักวิชาการปัจจุบันล่ะคะ เขาให้น้ำหนักกับหลักฐานเรื่องท่าเรือ ระบบขนส่งทางน้ำนี้มากน้อยแค่ไหนเทียบกับทฤษฎีอื่น
คือปัจจุบันเนี่ยแนวคิดที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด มีหลักฐานสนับสนุนมากที่สุดในหมู่นักอียิปตวิทยา นักโบราณคดีก็คือการขนส่งหินส่วนใหญ่ ทางน้ำนี่แหละครับ ผ่านคลองผ่านท่าเรือกิซ่า ควบคู่ไปกับการใช้ทางลาดภายนอก เพื่อเอาหินขึ้นที่สูง
ค่ะ
เหตุผลหลักๆ เลยคือ เรามีหลักฐานที่จับต้องได้ไงครับ ทั้งบันทึกเมเรเรอที่เป็นลายลักษณ์อักษรโดยตรงเลย ทั้งร่องรอยทางกายภาพใหญ่ ๆ ของคลองของท่าเรือที่ขุดเจอจริงๆ
อืม
ในขณะที่ทฤษฎีอื่นอย่างทางลาดภาย